สวัสดีค่ะทุกคน HomeCooking by Orn วันนี้จะพาทำน้ำจิ้มสุกี้กันค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จะลงไว้ใต้คลิปให้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทำในส่วนแรกก่อนนะคะ เราจะปั่นกระเทียม กระเทียมนี้ใช้ทั้งกระเทียมสดแล้วก็กระเทียมดองค่ะ ผสมรวมกัน ใส่รากผักชี ใส่พริกสด แล้วก็เต้าหู้ยี้ค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง เวลาปั่นมันจะได้ง่ายๆค่ะ ต่อมาใส่งาขาวคั่วค่ะ อันนี้คั่วเอง ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งเราจะเก็บไว้ตอนโรยหน้าตอนสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วก็ปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นเสร็จแล้วเรามาทำในส่วนที่สองกันค่ะ เราจะมาเคี่ยวน้ำสุกี้นะคะ ใส่ซ้อสพริกลงไปค่ะ อันนี้ออนใช้ขวดเล็กค่ะ ใส่ไปหมดเลยทั้งขวด ขวดนี้ก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ใส่หมดเลย ล้างขวดด้วยนิดนึง เสียดาย ใส่ซ้อสพริกลงไปแล้ว ต่อมาเราจะใส่ในส่วนที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้เราตั้งไฟกลางค่ะ ต่อมาใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ หนึ่งทัพพีเต็มเลยค่ะ ต่อมาน้ำส้มสายชูอีกหนึ่งทัพพีค่ะ น้ำซอสน้ำจิ้มสุกี้นี้เครื่องจะเยอะหน่อยนะคะ แต่รสชาติจะจัดจ้านมากค่ะ ต่อมาใส่ซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งทัพพีค่ะ มันจะค่อยๆไปช้าๆนะคะ จะได้ทำตามกันได้ค่ะ รับรองสูตรนี้อร่อยเด็ดสุด ถ้าใครไม่ลองทำนี่ถือว่าพลาดมากค่ะ เราก็ต้องค่อยคนคอยคนไม่ให้มันก้นมันไหม้นะคะ หมั่นคนใส่น้ำมันงาประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามทัพพีค่ะ เพิ่มความหอม ช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนนี่ กินสุกี้อยู่ที่บ้านจะช่วยสานสัมพันธ์ กันภายในครอบครัวนะคะ ให้เรา สานสัมพันธ์กันดีขึ้นค่ะ ทานอาหารร่วมกันนะคะ ต่อมาใส่ซอสหอยนางรมค่ะ อีกหนึ่งทัพพี ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ต้องหมั่นคนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยว ไหม้ ใส่น้ำกระเทียมดองด้วยค่ะ อีกหนึ่งทัพพี ใครชอบทานสุกี้นะคะ ไปทำสูตรนี้แล้วจะติดใจค่ะ จะทำทานเองหรือจะทำขายก็ได้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งทัพพีครึ่งค่ะ คนน้ำตาลให้ละลายดีนะคะ การทาน Sukiyaki นั้นก็มีผลดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นผักกับเนื้อสัตว์ที่ลีนนะคะ คือไม่อ้วนนะคะ ไม่มีไขมันมาก ส่วนใหญ่ที่บ้านนี้ออนก็จะใช้เนื้อไก่กับพวกซีฟู้ดค่ะ แล้วก็ผักต่างๆ ผักบุ้ง เห็ด ค่ะ พอคนน้ำตาลให้ผสมให้ละลายเข้ากันดีแล้ว แล้วก็ชิมดูค่ะ ลองชิมรสดู ว่าจะออกมาเป็นยังไงชิมรสชาติดูให้มีรสเปรี้ยวหวานนำนะคะ ชิมดูแล้วปรุงรสเพิ่มได้ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้อร่อยแล้วออนจะใส่ในงาขาวส่วนที่เหลือนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ไปกินสุกี้ได้แล้วค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ